ป่าเก็บเห็ดจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ มาเก็บเห็ดพี่น้อง นี่มันหลายคักซะเด้อพี่น้องบัดเนี่ย มาเด้อค่ะเด้อ มาเก็บเห็ดเหลืองขาดำนำกันพี่น้อง แม่น ออกหลายคัก มันเฮาบ่มาเนาะเอ้ย เพีย
เฮาบ่มา เฮ้ย บ่พี่เองมาสิบ่มาเด้อล่ะ
ฝนก็ตกลิ่นๆ ดิพี่น้อง ชวนกันไว้ว่าสองจิตสองใจว่าสิบ่มา อย่าแม่นพลาดพี่น้อง ก็พอได้เนี่ยหลายคักเลยพี่น้องเด้อ มันเก็บบ่ทนละ นี่เป็นแปนเนาะจ้าพี่น้อง ก็ต้องตัดขาเด็ดเอาเลย ออกหลายคักเด้อพี่น้อง มากับเอื้อยแล้วเนาะจ้า ว่าสิเก็บ ว่าสิตากแดด เอาตากแห้งไปบ้าน คือบ่มีแดดพี่น้อง มันหลายๆ นะ ทางบ้านว่าอันเอามาป่นนี่ เอามาสุปนี่เด้อ นางเอ้ยพะนะ บัดนี้ฝนก็ตกอยู่หมดอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วพี่น้อง บ่เซาเทื่อ หลายค่ะ เก็บเอาหมดดอกพี่น้อง หม่องเดียวพอเลย อันนี้มันหังยังห่างเด้นี่พี่น้อง พุ่นน่ะ ทางพุ่น โว้ย เป็นสันเป็นสันอยู่ เห็ดดำขาเหลือง มันสิมีหลายหลายพันธุ์เด้อจ้าพี่น้อง พันธุ์อย่างหนึ่งขายาวๆ เจินเถื่อนอยู่ก็มีได้อจ้า อันนี้บ่เหลือนบ่ต้องตัดขายากพี่น้อง เด็ดเอาเลย อันนี้ที่เอาดอกนี่มันนุ่มๆ เนาะพี่น้องเนาะ ห่างๆ มาจ้า มาเก็บเห็ดนำกันพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องเห็ดอันนี้อันออกดีอยู่จ้า ทางข่อยอยู่นี่พี่น้อง แต่ทางเขาเจ้านี่ ช่วงที่เห็ดเผิ้งหวานออกพี่น้องเอ้ย ออกว่าสั่น ทางนี้บ่มีนี่จ้า บัดเห็ดอันนี้มันออกดีดีเนาะพี่น้อง ฝนตกรินแฮงออกดีจ้า ก็เปลี่ยนสีเหลืองงามงามเลยจ้าพี่น้อง ฝนก็ตกริน เห็ดดำขาเหลืองค่ะพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ เนี่ย สรุปผลงานจ้า มื้อนี้พี่น้อง สองกะต่าเลย เห็ดดำขาเหลืองจ้าพี่น้อง เพีย แถมถุงหนึ่งอีกเด้อพี่น้อง เก็บ 2 ชั่วโมงเท่านั้นล่ะจ้า เนี่ย เพียพี่น้อง งามๆ เลย เพีย ความโลภมันบ่เข้าไปออกไป <laughs> พี่น้อง เพีย โดนๆ ไปเทื่อดอกว่า ก็สิเก็บแต่มื้อนี้มื้อเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็ไปอาบน้ำสระผมแล้วก็สิบ่เก็บดอก เฮ็ดงาน แล้วก็มันก็สิเฒ่าเนาะจ้าเนาะ แต่ปานนี้ก็เฒ่าพร้อมคนถ่ายคลิปแล้วเฮ็ดก็ได้ เพีย ส่ำนี้ล่ะเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ